พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันมาฆบูชาพุทธศักราช 2568 เวลา 17:24 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชาพุทธศักราช 2568 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนรุ่งทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลา จากนั้นพลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวนทรงหยิบเทียนชนวนจุดไฟที่โคมไฟฟ้าแล้วพระราชทานเทียนชนวนที่ทรงจุดให้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชูทิศพระราชทานไปจุดเป็นพุทธบูชา5พระอารามได้แก่วัดบวรนิเวศราชวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานครและวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นพระสงฆ์32 รูปเจริญพระพุทธมนต์จบทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมศิลาทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานเจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลพระเทพวัชรกิติผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องโอวาทปาติโมกขกถาจบแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศและทรงยืนประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์ถวายอดิเรก วันมาฆบูชาเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกหลังตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลา 9 เดือนซึ่งเป็นหลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาได้แก่ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์โดยเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมกัน 4 ประการได้แก่ตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งพระจันทร์เสวยมาคาฤกษ์มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายณวัดเวฬุวันเพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญา 6 และพระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าหรือเอหิภิกขุอุปสัมปทา และยังมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาตหมายถึงการประชุมด้วยองค์ 4โดยวันมาฆบูชาถือเป็นวันพระธรรมขณะที่วันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันพระพุทธส่วนวันอาสาฬหบูชาเป็นวันพระสงฆ์ประเทศไทยกำหนดพิธีปฏิบัติในวันมาฆบูชาเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2394 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชและในปี 2549 รัฐบาลได้ประกาศให้วันมาฆบูชาเป็นวันกตัญญูแห่งชาติเพื่อรณรงค์ให้เป็นวันแห่งความรักอันบริสุทธิ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกากรณีเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินขนส่งผู้ป่วยทางอากาศตกทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2568 พณท่านนายโดนัลด์ เจ ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกากรุงวอชิงตันดีซีข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบถึงเหตุการณ์เครื่องบินขนส่งทางการแพทย์เลียเจ็ตตกที่เมืองฟิลาเดลเฟียทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยเด็กมารดาของผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์เสียชีวิตอีกทั้งยังมีผู้เสียชีวิต1รายและผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากบนภาคพื้นดิน ความเศร้าโศกได้ทวีคูณมากขึ้นภายหลังจากเกิดเหตุเครื่องบินของสายการบินอเมริกันอีเกิลชนกับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกสหรัฐอเมริกากลางอากาศใกล้กับท่าอากาศยานแห่งชาติโรนัลด์เรแกนวอชิงตันยิ่งเพิ่มความเศร้าเสียใจให้กับผู้ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ข้าพเจ้าและพระราชินีในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอีกครั้งมายังท่านประธานาธิบดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องเผชิญกับความทุกข์โศกสูญเสียจากเหตุการณ์ร้ายแรงอย่างกระทันหันเช่นนี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวาระ 8 ปีพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช เวลา 7:09 น.วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จออกณไพทีหน้าพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงบาทพระสงฆ์อุทิศถวายแด่พระบูรพาจารย์อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าและถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกับทั้งเพื่อความสวัสดีของประเทศชาติเนื่องในวาระ 8 ปีพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช โดยวันนี้ได้เสด็จไปทรงสักการะปูชนียสถานต่างๆในพระอารามได้แก่พระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถพระพุทธรูปนาคปกศิลาภายในพระเจดีย์พระอนุสาวรีย์บรรจุพระสรีรังคารพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพระอรุณนิภาคุณากรที่สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าอาวาสยุคที่1พระรูปและพระอนุสาวรีย์บรรจุพระสรีรังคารพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าเจ้าอาวาสยุคที่2พระรูปบรรจุพระสรีรังคารสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เจ้าอาวาสยุคที่4สรีรังคารพระศาสนโสพลภานโกเจ้าอาวาสยุคที่3และสรีรังคารสมเด็จพระพุทธปาพจนบดีเจ้าอาวาสยุคที่5
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันแรก เวลา 10:10 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมหาวิทยาลัยรามคำแหงในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันแรกในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ 7 คนและมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์รวม 2,167 คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทความว่าบัณฑิตเมื่อสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้วย่อมเป็นที่คาดหวังของสังคมว่าจะเป็นผู้มีคุณสมบัติพร้อมที่จะประกอบอาชีพการงานและรับภาระหน้าที่ในกิจการงานต่างๆกล่าวกันว่าคุณสมบัติสำคัญประการหนึ่งซึ่งเป็นที่ต้องการและคาดหวังของหน่วยงานทั้งหลายก็คือความมีวิสัยทัศน์ทุกคนจึงควรจะได้ทำความเข้าใจคุณสมบัติข้อนี้โดยพิจารณาร่วมกันคำว่าวิสัยทัศน์นั้นหากพิจารณาตามศัพท์คือการมองเห็นสิ่งที่เป็นไปได้หรืออยู่ในความสามารถที่จะกระทำได้การที่บุคคลจะเล็งเห็นได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตามความเป็นจริงเป็นพื้นฐานอาศัยประสบการณ์ที่สร้างสมมาเป็นเครื่องประกอบและอาศัยวิจารณญาณอันเที่ยงตรงเป็นเครื่องมือในการคิดพิจารณาโดยในนี้ผู้มีวิสัยทัศน์ย่อมเป็นผู้มีความเข้าใจศักยภาพของตนและหน่วยงานตามความเป็นจริงทำให้สามารถกำหนดเป้าหมายและวิธีการในการพัฒนาตนพัฒนางานได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งคาดการณ์เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้อย่างถูกต้องนับเป็นผู้มองการไกลโดยแท้จึงชอบที่บัณฑิตทุกคนจะได้ฝึกฝนตนให้เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ซึ่งถือได้ว่าเป็นคุณสมบัติอันพึงคาดหวังเพราะจะอำนวยประโยชน์ทั้งแก่ตัวบัณฑิตเองแก่งานที่ทำและแก่ชาติบ้านเมืองเป็นอย่างมาก
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณอัมพรมหาเถระสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระคติธรรมเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2568
ดิถีมาฆบูชา ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ดิถีเช่นนี้ ชวนให้พุทธบริษัท น้อมรำลึกถึงเหตุการณ์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ประทานแก่พระอรหันตสาวก 1,250 รูป ซึ่งล้วนอุปสมบท โดยวิธีเอหิภิกขุ เหตุการณ์ดังกล่าว เกิดขึ้นณดิถีเพ็ญเดือนสาม ที่เรียกอีกอย่างว่า วันจาตุรงคสันนิบาต วันจาตุรงคสันนิบาต อาจเตือนใจพุทธศาสนิกชน ให้น้อมรำลึกถึง โอวาทปาติโมกข์ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทานพิธีการประกาศพระศาสนา อันนักเผยแผ่และผู้สดับธรรมะ พึงน้อมนำมาเป็นวิถีทางประพฤติแห่งตน กล่าวคือ อนุปวาโท การไม่พูดร้ายหนึ่ง อนุปคาโต การไม่ทำร้ายหนึ่ง ซึ่งทั้งสองวิธีการนี้ ล้วนประมวลอยู่ในกุศลธรรมบททั้งสิ้น ทั้งนี้ สังคมไทย และสังคมโลกในปัจจุบัน ถูกขับเคลื่อนไปบนกระแสชี้นำ ตามกลไก การสื่อสารอันรวดเร็วฉับไว ผู้คนจำนวนมาก มักพอใจ ในความสะดวกรวดเร็ว และง่ายดาย จนอาจ มักง่าย ละเลยกระบวนการอันสุขุมรอบคอบ และชอบธรรม นำไปสู่การทำร้ายกัน โดยกายทุจริต และการกล่าวร้ายกัน โดยวจีทุจริต ย้อมจิตให้เสพคุ้นกับเนื้อความ และรูปแบบอันก่อโทษ ประทุษร้ายหยาบกระด้าง เป็นเท็จ ส่อเสียดและเพ้อเจ้อ จนกระทั่งด้านชา หลงว่าอกุศลเป็นความดี หลงว่าความทุจริตเป็นเรื่องปกติ ซึ่งนับเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ต่อการพัฒนาตน ตามหลักพระพุทธศาสนา ณโอกาสนี้ จึงขอเชิญชวนให้สาธุชน จงหมั่นเตือนตนด้วยตนเอง อย่าได้ย่อหย่อนในการขัดเกลา กาย วาจา และใจ ให้คุ้นชินกับความประณีต อ่อนโยน สุภาพ และสุขุม เพื่อช่วยกัน เหนี่ยวรั้งสังคม ให้หนักแน่นอยู่บนหลักการไม่ทำร้าย และไม่พูดร้าย อันเป็นวิธีการรักษาและเผยแผ่ พระศาสนาตามพระธรรมวินัย เพื่อให้ได้ชื่อว่า เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที และได้พลีอุทิศตนเป็นปฏิบัติบูชา ต่อพระบรมครูผู้ประเสริฐอย่างแท้จริง ขอพระธรรม ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงคงมั่นอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน และขอสาธุชนทั้งหลาย จงถึงพร้อมด้วยความอดทน และความหมั่นเพียร ในอันที่จะศึกษา และเผยแผ่พระสัทธรรมนั้น เพื่อบรรลุถึงความรุ่งเรืองสถาพรสืบไป เทอญ